บวบงู
ฮะ
อู้ บวบงู ดูดิ ที่ตรงนั้นมันเป็น โอ้ โอ้โห อันนี้บวบหอมนะ บวบหอม นี่บวบหอม นี่บวบงู โอ้ ฟัก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ละ มะละ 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 โอ้ ลูกใหญ่อะมะละ <laughs> อุ๊ย สวย มันกำลังออกเต็มเลยว่ะ โอ้โห อันนี้บวบ บวบเหลี่ยม ดูดิ ลูกเบ้อเริ่มเบ้อเริ่มเลยเนี่ย โอ้โห งามจังเลย อุ้ย อันนี้ลูกตุ้มๆ แตงโมเหรอ อุ้ย แตงโม อันนี้แตงโม ลูกตุ้มๆ <laughs> อุ้ย มีทุกอย่างเลยอะ ไม่ได้มีถั่วฝักยาววะ โอ้ อันนี้แตง แตงกำลังจะไอ้นี่เลย กำลังจะออกดอก อุ้ย นี่แตงโม <laughs> ดูลูกแตงโม อุ้ย เป็นแถวเลยอะ แตงโม อันนี้แตง นี่แตงล้านแหง่เลย แตงล้าน นี่แตงโม นี่เราก็เข้ามาลึก เดี๋ยวเขาบอกไม่ให้ดู <laughs> พอแล้ว อุ้ย ตายแล้ว งาม สวยจริง ๆ <coughs> สวยมาก มะเขือเทศยังไม่ออกเนาะ เพิ่งจะออกดอก